ผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวที่เนปาลพุ่งสูงกว่า 6,100 คนแล้ว ขณะที่ศพก็ยังติดอยู่ค้างอยู่ใต้ซากปรักหักพังเริ่มส่งกลิ่นเหม็น หลังจากที่สถานการณ์ผ่านมาได้ 6 วันค่ะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถช่วยเหลือหญิงอายุเกือบ 30 ปี ซึ่งติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของโรงแรมในกรุงกาฐมาณฑุออกมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่แม่บ้านของโรงแรมผู้นี้ติดอยู่ใต้ซากโรงแรมพร้อมกับผู้เสียชีวิตอื่นๆอีก 3 คน ซึ่งมีลุงของเธอรวมอยู่ด้วยมานาน 5 วัน โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้เครื่องตรวจหาสัญญาณสิ่งมีชีวิต หลังจากที่บุตรสาวเจ้าของโรงแรมเชื่อว่าน่าจะมีผู้ติดอยู่ใต้อาคารราว 20 คน กระทรวงมหาดไทยของเนปาลได้แจ้งยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดในวันนี้จำนวน 6,134 คน และบาดเจ็บ 13,906 คน ด้วยความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ รัฐบาลเนปาลคาดว่าต้องใช้เงินอย่างน้อย 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 64,000 ล้านบาท ในการก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านเรือน โรงพยาบาล อาคารที่ทำการของรัฐบาล ตลอดจนโบราณสถานต่างๆ ด้านสหประชาชาติได้ประเมินว่ามีบ้านเรือน 600,000 หลัง พังถล่มหรือได้รับความเสียหาย มีประชาชน 8 ล้านคนประสบความเดือดร้อน นอกจากนั้นยังจำเป็นจะต้องแจกจ่ายน้ำดื่มอาหารและยา ให้แก่ผู้ประสบภัยอย่างน้อย 2 ล้านคน อย่างทั่วถึงภายในช่วง 3 เดือนข้างหน้า อย่างไรก็ตามการลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปช่วยเหลือประชาชนในเขตห่างไกลดำเนินไปได้อย่างล่าช้า เนื่องจากภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง สำหรับปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยเจ้าหน้าที่ก็พบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างน้อยอีกหลายร้อยคน และศพที่ยังกู้ออกจากซากปรักหักพังยังไม่ได้เริ่มส่งกลิ่น ซึ่งเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ประชาชนยังไม่กล้าเดินทางกลับไปยังที่อยู่อาศัย นอกเหนือจากการหวาดกลัว after shock